อันนี้วะ ลูกเขาสวยจังวะดั้งมา
ตัวโหดไอ้สัตว์ตัวเก่งกู ตัวเทพเจ้ากู
รูป รูปโปรไฟล์ไก่เกินรูปโปรไฟล์วะดั้ม
ไม่ได้ไม่ได้ ลูกรัก เบาดำลูกรัก
ไม่เท่
มึงเบาดำลูกรักกูไม่ได้ต้องตั้งไว้
เนี่ย
ได้จับทีไรแม่งโหดทุกที
หวานไงหวานจริง ใช่เหรอ
เราเล่นตัวไหนมองเมื่อกี้ อันเล่น
เราเล่นอิงนิด
อีกนิด
อิกเตอร์
ลิเตอร์
อาเรน ลูกโจ๊กเกอร์เฮ้ย พี่เจ
เอาฟอร์เรนออกได้นะฟอร์เรน
เออเอาโฟลินเอาโฟลินออกโฟลิน
ปล่อยทีนี่
ปล่อยจิมมี่ เอเค
นี่ไงเพนเนี่ยต้องมาแล้วจริงๆ
บอดัม
โอ้วาด้ามเหรอ
เกม
ถามจริง เล่นได้หมดนะ
ได้จริง
เออวาด้ามก็เล่นได้ดัมเพนอ่ะดัมเพนอ่ะโคตรโหดอ่ะพี่
โอเมนมังกรนะ
เอาโอเมนก่อนเอาโอเมนก่อนเจหยิบโอเมนก่อน
พี่ต้องเชื่อผมอ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเจ
ใช่ใช่จริงจริง
แต่มันเล่นเอ้ยแต่มันฝั่งมันหยิบแล้วอ่ะ
เออเรายีน่า
เอ้ยแต่ฝั่งมันอยู่โอเมนแล้วนะ
เอายีน่ามายีน่ามาเออ
เฮ้ยไม่หยิบโอเมนก่อนนะ
ไม่เอายีน่ามาก่อนเลยเอายีน่ามาก่อนเลยเอายีน่ามาเลนมังกรก็ได้
เฮ้ย พิกสามก็ได้โอเมนโอเมนพิกสามก็ได้นะแล้วแต่
ยีน่าเลนมังกรได้เอามาเลย เอามา
กบ
เออ
เล่นเหมือนเมื่อวานนะพี่ไล่ขึ้นหัวเขาอะ
เออ มา
ไล่บุกของเขา
เฮ้ย โอ้โห ได้แล้วกูได้คู่คอมโบคู่กลางแล้ว
กบน้อยสองพัน
ไอ้กบลิ้นม่วงว่ะ นะฮะรีบร้อนโดนเพียนกูแน่โดนแล้วโดนแล้วอีรันดอร์จับมาอย่างนี้ชะตาแล้วหูขาดบอกเลย
คิกซี่ดิคิกซี่
เส้นผมกระจุย โอ้ตัวขยะเกินคิกลี่
เนี่ย เฮ้ยมันต้องคิกซี่แล้วอีรันดอร์แพ้คิกซี่อะรู้เปล่า
รู้ดิไม่รู้ได้ไงอ่ะแต่ขยะคิกลี่ตัวคือตัวขยะเพียนคือเดอะก็อด
อืม เอาไปไปยังไงก็ไม่ได้เท่าไหร่แล้วเอาให้มันเล่นไปเพียงทีนี้
สตาร์เลยสตาร์เลยเฮ้ยต้องคิกซี่แล้วมาหลอดมา
โอ้โหโอคิกลี่ต้องพีนแล้วมันต้องพีนแล้ว ทาต้าโอ้โหผมอยากโชว์พอดีเลยว่ะรู้สึกอยากฉุนนะ
สตาร์ก็ได้แต่หยิบโอเมนก่อนไม่งั้นโดนแบน
โอ้โห โอเมนก่อนนะ
นะแล้วตัว ไหนไป carry วะแล้วผมจะเอา carry ตัวไหนฟาร์ม
เยอะอยู่เยอะอยู่
เอาโหลิด
เอาลิลิตป่าเลย
ตัวเยอะเลยแครี่โหเยอะเลย
พวกสลิมอะไรก็ได้ได้อยู่ได้เยอะอยู่
โหลิดจริงโคตรยากเลยแม่งสลิมแม่งก็แพ้ทางร้อยโอ้โหเหี้ย เกิน
ไอ้พ่อมดปะ
ตัวไหนยากเนี่ย
เราต้องแบนพ่อมดอ่ะ
จริงจริงจริงผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยต้องแบนพะมดว่ะ
แบรนด์โปรโมทอ่ะ กับคิกซี่
เชื่อแบน ดาบตัว
ใครจะเล่นเราจะเล่นอะไรเนี่ย
เอา นี่ออก โอ้ยแต้มไป
อ่าเกิน โดนไทยไปหมด
อะไรเขาเนี่ยมีตัวคลายฟรีด้วยนะโอ้แล้ว
อืม
กูดูกัน carry ตัวไหนกูฟาร์มได้วะเนี่ย
ไฮยาเตะไฮยาเตะ
สัตว์แล้วแม่งเจอมาหลอดดีน่าที่ผ่านเลย carry บอกเลยแม่งช็อกสัตว์ตัว สลิมก็ยืนยากลินดิสก็โดนแบนไปแล้ว
เอ้ยเราแบนไฮยาเตะมันก็ได้นะพี่
เอาไฮยาเตะออกเอาไฮยาเตะออก
เราจะเล่นเมดตัวไหนเนี่ย
เราต้องเอามา stop มันนะเอา
คือ
stop ต้นเกมอ่ะพี่เพนอ่ะ work สุด
พิกซี่ดิตัว เข้าสุดอ่ะมีสองตัวแล้วสามตัวแล้ว ตัวระยะมาดิ เมดอ่ะตัว damage เลยเพนมัน damage ไม่พอเบิร์ดมาหลอนตาย
โอ้โห เพนโคตรจะโหด
เออเอาคิกซี่ก็ได้คิกซี่ก็ได้
เห็นไหมมันหวั่นเกงมันหวั่นเกงในเพนผมไม่เห็นไหม
เออแบนไปไอ้เหี้ย
<laughs>
ง่ายดี
มันหวั่นเกงอ่ะมันรู้ว่ามันชะตามันจะขาดผมจับเพนอ่ะ
พิกซี่เลย
จัดมาเล่นได้หมดอ่ะผมอ่ะ
หยิบได้ก่อนก็ได้ เออเอาคิกซี่ก่อนก็ได้คิกซี่ก่อน
กูคิดป่าไม่ออกเลย
ไวโอเลตไวโอเลต
ตัวอย่างกระเจียวเลยคิดสิ แต่ถ้ามันอยู่ในมือผมก็คือก๊อตว่ะ
ดาซี่เนี่ยเล่นได้นะดาซี่อ่ะ
นี่ไม่ตัวใครอะดิ
พี่ พี่เอาไวโอเลตดีกว่าเอาไวโอเลตดีกว่า
โอ้โหเพโนไม่กอโดลองเล็กลองเล็กลองงอยอะ
ถ้ามาเอาเพจมาจริงๆบอกเลย carry ป่าแบบเป็นไปไม่ได้เลยจริง แม่งตัวยิงโคตรยากโถ โคตรจัด
เอาไม่หยิบเพนนะโง่นะไม่หยิบเพนโง่นะ
แต่แล้วแม่ง แล้วมีติมมี่รับอีกไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ตอนแรกว่าจะเล่นนาคอสไปเนี่ยจริง
เราหยิบโอเมนพิกสามมาแล้ว ยังไม่ทันความจริง
ผมก็งงเหมือนกันหยิบโอเมนมาทำไม
โอเมนต้องเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ เฟสสอง แต่ไม่เป็นไรหรอกทีมมันไม่ตึงเท่าไหร่ได้
มันจะโดนแบนไง
แบนให้มันแบนไปเลย
ไม่โอเมนมัน
ตัวมันเยอะตัวออฟเยอะ
ไม่จำเป็นต้องหยิบมาก็ได้มียีน่า
แต่
เป็นดาบได้ แล้วจะตัวไหนไปชนมาลอดอ่ะ ยีน่า ยืนยึดก็ยืนยาก
สลับไปชนได้หมดอะพี่ว่า ไม่ต้องไปสู้กับมันมากเคลียร์เออโอ
เอาไวโอมา ไวโอไวโอ
ตัวตายไปโอเยอะ
อีล่า
โอ้มันไม่ตีไม่มีตัวตีป้อม
ไม่เป็นไร ตัวดีป้อมเยอะแล้ว โอเมน
จริงเหรอ
จริง
โอ้มึงต้องไข
เราไฟเน้นไฟขาดอะเราเน้นไฟขาดดีกว่า
ฆ่ามันก่อนนะ จริงเหรอเนี่ย
มีสองตัวให้เลือกอะ
ทีมฟันเราโดนเล่นเลน่าฟรีนั้นเนี่ยพี่
มีสองตัวให้เลือก
มันต้องมีตัวฟรีตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ตี
ตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็โหดตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็โหด
จริง เขาจะ
กูเชียร์ถ้าจะเชียร์คีล่ากูเชียร์นาคอสดีกว่า ไปนาคอสก็ได้ไป
อะไรเขาเนี่ย
คอมโบคอมจอยอยู่แล้วคอมโบคอมจอยอยู่แล้วทีมเราอะ
คอมไหนเนี่ย คอมไหนครับเนี่ย
ผมไม่ยีน่าหรือโอเมนเนี่ย
หล่อแรกเลย
มึงเล่นยีน่าก็ได้เจมึงเล่นยีน่าก็ได้
เฮ้ยเอาโอเมนเป็นมังกรจบเลย
ไม่ตอนเนี้ยพี่
แต่ เออเอาเดี๋ยว
อะต้องเอาต้องผมมาต้องเอาโอเมนให้พี่แล้วพี่เอาคิซี่มาให้ผมวันนี้
ไม่ก็สรุปผมต้องเล่นยีน่าไม่ใช่ เออโอเมนก็ได้
เฮ้ยโอ้ skin เจน่าอย่างเฟี้ยวเลยอ่ะพี่โบว่าเดี๋ยวพี่เจ skin โอเมนโคตรกระเจียวเลยว่ะเปลี่ยนกันใหม่เปลี่ยนกันใหม่
ไม่มี
โอ้โห
โอ้โห ไม่มี skin
skin คิกซี่กูยังเถ่าเลยกู skin นี้ดีกว่าน่ารักดี
มีอะไรชุดว่ายน้ำดีสัส
ไม่มีจน
โอ้โห
skin เนี่ยแพง510เนี่ย เฮ้ย นาคอสกูไม่ได้เล่น ADC ว่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ฝั่งตรงข้ามชะตาขาดแล้วโอ้โหพี่ตั้มเอาแต่เกิดมาว่ะกลัวตายว่ะ
โอ้โหกูโดนอยู่แล้วเกมนี้ไม่ต้องห่วงเลยเอ็นดอร์
กลัวตายเกินกลัวตายเกิน
โอ้โห
รู้ดีผมเป็น mage mid lane ที่ไม่เคยเอาตายเกิดไปเลยเนี่ย
ทุยกูก็ไม่เอามาหรอกสัตว์เอามาทำไม
นี่ไม่เอามากบนี่ไม่เอามา
โอ้โห โดน damage ตอนไหน
โอ้โดนอีพีคิกซี่นะเฮ้ย
โอ้โห
ที่ไม่ได้กินข้าวเลยนะ
กูโดนเล่หน้าปูกเลยอะ
เฮ้ย
คิกซี่โดนเล่หน้าจัดเลย
ลูฟี่อ่ะ
ดูนี่เขา ไม่ถึงนี่หรอก
โดนผมแน่มันโดนผมแน่คอยดูแน่
พยายามต่อตีมี่มันเสีย เกิดนะ
ชัวร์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 
ถ้ามันไม่เสียเกิดเข้าไปจบ
ชัวร์
ทีมมัน damage พึ่งเอรันดอร์อยู่อะ
เห็นด้วย
ต่อ
ต้นเกม
ให้มัน
เราได้กว่า
ว่าแต่ late game ตัวเรานี่สู้เขาไม่ได้ว่ะ
ต่อให้ตีมี่มันเสียเกิดก่อนมีคนเดียว
ลงฆ่ามันก่อนนะถึงจะขึ้นบ้านได้
ต้องเล่น ต้นเกมอ่ะต้องเล่นนะพี่ต้องเล่นต้นเกมอ่ะ
ดักปุ๊บได้ปะ
เอาตัวเล็กมาเลยป่ะพี่มัน
ได้นะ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  มันเดินขึ้นมาช้า อ้อมมันอ้อมอ่ะจบบนนะ
เคลียร์เสร็จแล้วพี่ตรงนี้เคลียร์เสร็จแล้วตรงนี้เคลียร์เสร็จแล้วไปกลางไหมครับ
กูดักตรงนี้มันอยู่
ดักดัก
เอ้ยพี่จี้เดินเข้าไปเขาก็เห็นหมดแล้วดิพี่จะเดินเข้าไปทำไมอ่ะ
เห็นหมดแล้วที่ต้องถอย
ไม่เป็นไรผมต่อได้อยู่
เอาตายแล้วตายแล้วพี่
โอ้ผมเจ็บโอ้เจ็บเกิน
ผมไปช่วยด้วยผม
กลาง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  เอ็นดอร์กับทีมมี่เดินคู่
ไม่เห็นผมได้ไงวะผมหลีกตามมาแล้วนะเว้ย
ช่วยกันฟาร์มช่วยกันฟาร์ม เลสสองแล้ววะ โอ้ยเยอะโดนตอด
มันจบบน
โดนตอดแล้ว เดินเยอะเดินเยอะ
โอ้เจ็บเกิน
เอ้ยเอ้ยอยู่เอาทรายเยอะดิกัน
มาแล้ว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 เวลสี่แล้ว
มาหลอกขึ้นบนแล้ว
มันขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้วไม่ขึ้นบนสามเลย สี่ตัวได้มั้ง
กูเล่น
ต้องเล่นมังกรเล็กอะ ไอเจมไหววะเฮียต้องไปซ้อนเจปะ
บน บน ไหวไหมอ่ะน่าจะไหวมั้งผมว่าไหวนะ
โอ้พี่
รอเคลียร์ในป้อมเลยเจ
เนี่ยแล้ว
มาก่อนเล็กเลยรีบๆเลย
เดี๋ยวกูเดินขู่ให้เดินขู่ให้
เอ้ยมัน จะได้ รับไหวพี่ตั้มรับไหวไหวแต่อีกเวฟหนึ่งอ่ะไม่น่าจะไหวแล้ว
มันเจ็บมันเจ็บเจ็บ
เราเคลียร์กลางก่อนมันเราเคลียร์กลางก่อนมันเราเคลียร์กลางก่อนมัน
มันเจ็บอยู่มันเจ็บ มันตีมังกรตีมังกรมันตีมังกร มันเจ็บนะเว้ย ตีมี่ครึ่งหลอดอะ
พี่ไม่ยังไม่สี่เล่นได้ปะ
เล่นได้ดิเล่นได้ รวบสาม ตีมี่ตีมี่ตีมี่
เฮ้ยจับไปเนาะจับไปเนาะ
ตายตายตาย ตีมี่ตายตีมี่ตายถอยถอยนะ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 
ออกออกออกพอแล้วคุ้ม
ฟ้า
เฮ้ยได้ฟ้ามันได้ฟ้ามันสวย
สวยสวยสวย
พี่โบตายว่ะ
แม่ง
มันเจ็บว่ะ
ได้ฟ้าคืนละ มันน่าจะไล่คีปไล่บัฟอยู่ตอนนี้
อืมเลยน่าอยู่บนพี่ผมกับไปรีนะเวฟเทีย
กลางน่าจะ เออ เคลียร์กลางละ
เคลียร์ไวเกิน
เลสเกิดปะน่าจะขึ้นมาเลส เฮียกูดึงออกทันปะวะทัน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  อยู่บนสามบนสามบนสี่บนสี่
มาหลอกอยู่บนนะมาหลอกอยู่บน
ใช่ใช่
กลาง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 พี่ดักกลาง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 
นะตีมี่มาละ
มาหลอก มาหลอกลงมาหลอกลง
โอ้โหเฮีย
มาหลอกมี
มาด้วยเหรอวะ ได้ปะสวยโลโลโลแต่มันมีอันตินะเว้ยระวัง
เจ็บเจ็บเจ็บ
มันมีอันติมันมีอันติมันมีอันติ
ตีมี่ตีมี่ตีมี่เกิด
โอ้โหเฮีย
เฮ้ยมาหลอดเฮียเออ
มาหลอก ไม่ได้กูช่วยไม่ได้ละต้องถอยแล้ว เจ็บ
ล็อกสวยจัด
ต้องมาเล่นจังหวะสามจังหวะแรกเป็นตีมี่เล่นได้ก่อน
เจ็บเหมือนกันนั่นนี่ ไม่ได้ปิด
ลงไปล่างนะโบระวัง
ยายเข้าเมา
ล่างน่าจะสามตัว
ผมเล่นเกมผมจะปิดไง ยายเขาสเต็ปนี้อยู่แล้วเมาอยู่แล้ว
มันน่าจะเอามังกรเล็กอะตอนเนี้ย เดี๋ยวดูมังกรเล็กอะ อยู่บูอยู่บูอยู่บูมันอยู่บู
เจนดออยู่บู ล่าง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 ดักดักนะพี่ดักนะ
ล่ามังกรเล็กทิ้งล่ามังกรทิ้งเดี๋ยวเราค่อยดักกูล่ามังกรทิ้งมันจะเอามังกรเล็ก
พี่มาหลอกลงมาหลอกลงกลางนะพี่มาหลอกลงกลาง
มันจะเข้ากลางมันจะเข้ากลางมันจะเข้ากลาง เฮ้ยเล่นล่างได้ปะเราสี่อะ
มันจะเล่นล่าง
มาหลอกลงก่อนผมนะพี่มาหลอกลงก่อนผมมาผมกำลังไป
เอาปะ เนี่ยตรงเนี้ย รวบได้รวบสองสองสอง
ยก
โอ้มันอยู่ไหนวะสวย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 
พอแล้ว
เล่นต่อได้ด้วยเล่นต่อได้ด้วยรวบสองรวบสอง
เฮ้ยมาดิมาดิมา
มาล็อกล็อกสวยล็อกสวย
สวยสวยดิ
เอาตัวนี้ก่อน
สวยสวยมันชุบปะ
ตีตัวตีตัว
เฮ้ยมันชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วมันชุบแล้ว
พี่ชุบ เอาตัวเดียวกันเอาตัวเดียวกัน
โอ้ยเอ็นดอเกิดเอ็นดอเกิดถอยถอยอย่าไฟนานเอ็นดอเกิด สวยสวยมา
พี่ตั้มเข้าแดงมันได้ป่ะพี่จะทันไหมตีมี่มันไม่อยู่กับมันอะ
เดี๋ยวต้องเคลียร์กลางก่อน เคลียร์กลางเอานี่ไปก่อนเนี่ย
โอ้แม่งหัวร้อนเลยเฮียเมลี่
โอ้ไม่ได้ว่ะต้องถอยต้องถอย damage เราไม่พอเอาตัวนี้ตัวนี้เล็ก สวยสวยเฮ้ยเราลากได้ลากได้เราลากมันได้สวยสวยสวยมันเสียเวลา
ได้ร่างฟรีนะ
มันเสียเวลามันเสียเวลาสามสามสามตรงเลสสามตัว
มันหลอกอยู่บนสี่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 ตัวตั้มมันหลอกอยู่
มันขึ้นไปบนหมดแล้วกูจะลากดึงเลสมันออก
มันยังไม่ตีเลย มันยังไม่ตีเลยเรามันมาเป็นแทน
กูดึงออกกูดึงออก
เว็บล่างเว็บล่าง
ดักโป๊ก็ได้พี่
ดักเลยดักเลย ขอเลือดทั้งหลังก่อน
มันหลอกลง
มันจะไม่ได้เลสมันนะเนี่ยเอาบูได้นะโบ
เจ็บเจ็บ เฮ้ยดักบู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 แล้ว
เอาเลยดีกว่าพี่ว่า ดักเหรอ
มาหลอกช็อกบนมาหลอกช็อกบน
ช็อกไปยังช็อกแล้วใช่ไหม
โอ้โหเนี่ย
ช็อกแล้วช็อกแล้วมาหลอกอยู่บนช็อกแล้ว
ล็อกแล้วโอ้โหเยอะเกินว่ะ
รวบได้ด้วยอันนี้ โอ้โห เฮ้ยโห
เออว่ามัน
ไม่ตายจริงเหรอ
ไม่ตาย
โอ้โหไม่ตายเฉย
โอ้
กลาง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 ฮัลโหลต้องกลางกลางนะ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ไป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 
มาหลอกเสียช็อกนะตอนนี้พี่มาหลอกเสียช็อก
เดี๋ยวเสียแล้วเสีย โอ้นึกว่าจะตายเมื่อกี้
กูว่าที่ทำไมมันกล้าเล่นนี้เสียช็อกส่วนเลย
โดน damage
แม่งเพื่อนมันเติมไม่ไหว
สวยสวยเดี๋ยว
ดีที่กูออก
เอ้ยครึ่งหลอด
เจ็บเจ็บ
เฮ้ยติมี่นี่ติมี่นี่
มามันมีโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเอาอีแลนดอร์เอาอีแลนดอร์
ไม่ได้ถอยเลยถอยเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาถอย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 จริง
โทษโทษโทษพี่โทษโทษตายวะ
ไม่เอาไม่เอาเพื่อนไม่อยู่
ไม่ ผมเห็นนาคอสอยู่เอาขวาไม่เกี่ยวผมคิดว่า น่าได้นะ
ค่อยๆตอดนะเว้ยค่อยๆตอดเฮ้ยมันชุบมันชุบมันชุบ
ติมี่ชุบ
สวย
เฮ้ยเอาอินดอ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 โฟกัสอินดอหน่อยสวย
กลางได้นะมันโลเมดโลแม่งคิดปกติไอ้สัตว์เอ้ย
ทีมหมดทีมหมด
เฮ้ยดักเอเวอรี่เอามันได้ไหม
ยกได้กันได้สวย
ต่อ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  เดี๋ยวไม่ต้อง
ต่อได้ กับเอาของดิ
ตามได้ตามมาไอ้สัตว์
มีกวนเล็กนะ
โอ้ย ที่มีอันติ
ไม่เรียกไฟนะไม่เรียกไฟนะใจเย็นนะ
ต่อนะต่อนะ
เจ็บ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 
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
มาหลอกอยู่บนมาหลอกอยู่
โลมันเจ็บ
ถังนะ
เล่นได้ด้วยโลมันเจ็บ
บนกำลังมา
บนสามบนสามมันมีตีไม่รับ
มาหลอกช็อกแล้วมาหลอก
ธรรมดา
ถอยได้ถอย
ช็อกแล้ว
ถอยได้
เฮ้ย
มาหลอกช็อก
ถอยถอยได้ถอยถอยได้ถอยได้โหล
สวยสวยสวย
ลบสองลบสองลบสอง
กูว่าแล้วกูว่าตายหมด
ถอยถอยถอยไม่เอา
เอ็นดอไม่อยู่นะพี่เอมิลี่ตัวเดียวตรงนั้นนะ
พี่ออกนะพี่ออกนะพี่ออกนะ
เล่นต่อได้เล่นต่อได้ส่งโลส่งโล
พี่ออกนะ
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เฮ้ยสวยสวยได้ได้ได้สวย
เกิดเกิดเอ็นเราก็เกิด
โอเคมันก็เกิดมาแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วสองรอบแล้ว เดี๋ยวพี่รับล่างให้ดีกว่าวะ โบทันปะ
ดีแม่งตีมี่กับเอ็นดอร์เล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย
ทันครับทัน
สัตว์ถ้าเล่นเป็นนะบอกเลยโคตรลำบาก ทีมไม่เป็น
สองคนฆ่าได้บ่โบ
มันแข็งไปอ่ะมันแข็งไปอ่ะมันแข็งไป
โอ้โหเฮีย มันมาซ้อนมาซ้อนถอยเลย
มันแข็งไป
เยอะเยอะเยอะล่าง
โอ้โหได้จะได้จะได้เฮ้ยได้ปะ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 มันสามอะ
รับไปรับไปรับได้รับได้ ได้กลางได้กลางได้กลาง
ตีมี่แม่งเลยสัตว์
เฮ้ยล็อกอินดอล็อกอินดอพี่ล็อกอยู่ตรงนี้ตรงนึงมาตรงนี้ต่อตาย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 
ได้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 
เฮ้ยพี่ตัวนี้มันลึกผมดึงมาให้เอาเลยสวยพี่
ตายตายตาย ดาร์กได้นะ
ตัวพี่เอาดาวเลยเดี๋ยวเอ้ยพี่โบเดี๋ยวผมแยกไปบนหนึ่งพี่เดี๋ยวผมแยกดีกว่าตัวผมไม่มีล็อกแล้วทำอะไรไม่ได้
ดาร์กได้ดาร์กได้ ดาร์กดาร์กได้ดาร์ก
ไปเลยไปเลยไปเลยตีเลยตีเลย ตีได้อยู่แล้วดาร์กอะ
เจ็บ
มาล็อกอยู่กับผมมาล็อกอยู่ เอ้ยนอนอยู่บนตีมี่อยู่บนสามตัว
บนสามบนสามบนสาม
เล่นไปพี่เล่นน้ำ
ตีมี่อยู่ตรงนี้ปะ
ผมปาดตายหมดตอนนี้เงินผมนำเยอะ
นี่นะมันอยู่ตรงนี้เฮ้ย เฮ้ยมันนี่แล้วมันกดอันนี้แล้วโอ้โหสามว่ะ ล่างสาม
เอ้ยมันไปห้าพี่ตั้มมันไปห้าตัวเลย มาไอ้นั้นก็ไปมันไปห้าตัวเลย
อ่า ไม่เล่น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 จะโซนบูมันเฉย
ยีไว้แป๊บนึงได้ป่ะพี่ยีไว้แป๊บนึงได้ป่ะ
สวย
ได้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 มันฟรีแล้วมันเสียติเสียติ
ผมพี
ตีมี่เจ็บจัดเลยว่ะ
ที่ไม่จะชิปตรงนี้จะชุบที่ไม่จะชุบสวยสวยสวยที่ไม่จะชุบก็
ลุก รวบสามรวบสามรวบสาม
เป็นไงเขาเรียกว่าปลาดักหน้าไอสัตว์ ตาย จบได้แล้ว
เจ๊เอาคนเลยเจ๊
เฮ้ยล็อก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 
สวยสวยสวย มาหน่อยหน่อยซ้อนเพื่อนหน่อย
ตายตายตายเลยนอตาย
เหลือคลิปตัวนึง
จบแล้วจบแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรไม่มีจบแล้ว
เออ
มาหลอกไม่มีช็อคไม่มีช็อคไม่ช็อค
ยังคงเดินทางไปกินเหล้ากันเถอะ ตาย จบแล้วอุเทศจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วใช่ไหมไม่มีต่อใช่ไหม
ใช่ใช่ โอเคทุกคนจบแล้วจบแล้ว
4 ทุ่มครึ่งเลยนะวะ จะรีบไปไหนวะ ผมเปิดเที่ยงคืน
ละแล้วเราปิด
ไม่นะเรามัน
เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันได้ได้ไงวะ
แล้วเรา 5 ทุ่ม 5 ทุ่มมาทุ่มปิด5 ทุ่มมา
ไม่น่าได้ว่ะ
อะไร
โอ้โห
damage ตั้ง 37เปอร์อ๋อ
ตีหนับยัง
ไม่น่าได้เลยว่ะ
ก็รู้อยู่ mid lane ที่ทำ damage
ย่าเงินทอง
โคตรจะเยอะ
เอา